สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายใช้งาน Motion Sensor แบบ สี่ สายให้กับเพื่อนๆครับ Motion Sensor นะครับก็คือ Sensor ที่ใช้ตรวจจับการเคลื่อนไหวครับเมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวในรัศมีการตรวจจับนะครับ Motion Sensor ก็จะทำงานครับ ซึ่งตัวอย่างในคลิปนี้นะครับผมเลือกใช้งาน Motion Sensor แบบ สี่ สายของยี่ห้อ BEC ในรุ่น PSI-1000 ครับซึ่งจะรองรับโหลดได้สูงสุด สองพัน วัตต์สำหรับหลอดไส้และรองรับโหลดหลอด แอล อี ดี ได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน วัตต์ครับโดยมีรัศมี Sensor สามร้อยหกสิบ องศาโดยมีระยะตรวจจับ หก เมตรซึ่งสามารถทำงานได้ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนครับ เมื่อเปิดฝาครอบของ Sensor ด้านหน้าออกนะครับเพื่อนๆก็จะเจอปุ่ม Lux และปุ่ม Time ครับ ที่ตำแหน่งบวกของปุ่ม Lux นะครับก็คือการตั้งให้ Sensor ทำงานได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปรับไปยังตำแหน่งลบนะครับก็คือถ้า Sensor ตรวจพบว่ามีการเคลื่อนไหวในที่ที่มีแสงสว่างน้อยตัว Sensor ก็จะทำงานครับ ซึ่งในการติดตั้งครั้งแรกนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆปรับตั้งค่ามาที่ตำแหน่งบวกครับ ส่วนที่ตำแหน่งบวกของปุ่ม Time นะครับก็จะเป็นการหน่วงเวลาให้โหลดทำงานได้สูงสุดถึง เจ็ด นาทีครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปรับมายังตำแหน่งลบนะครับก็จะเป็นการหน่วงเวลาให้โหลดทำงานต่ำสุดที่ สิบ วินาทีครับ และที่ด้านล่างนะครับก็จะเป็นขั้วต่อสายทางด้านไฟเข้าและขั้วทางด้านไฟออกของ Sensor ครับ ซึ่งขนาดของขั้วต่อสายนะครับก็จะเหมาะใช้งานกับสายไฟฟ้าขนาด หนึ่งจุดห้า และ สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตรครับ ที่ด้านหลังของ Sensor นะครับถ้าเพื่อนๆขันน็อตทั้งสามตัวนี้และเปิดฝาครอบด้านหลังออกภายในนะครับก็จะประกอบไปด้วยแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หัว Sensor และขั้วต่อสายครับ ตัวอย่างการเดินสายนะครับเราก็จะเดินสายลายในเส้นสีน้ำตาลจากเบรกเกอร์ในตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสายลายมาต่อเข้ากับขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของ Sensor ครับ และเดินสาย neutral นะครับจาก neutral bar ที่ตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย neutral ในเส้นสีฟ้านะครับมาต่อเข้ากับขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของ Sensor ครับ ที่ขั้ว A ทางด้านไฟออกของ Sensor นะครับเราก็จะเดินสายลายไปยังขั้ว L ของหลอดไฟครับและเดินสาย neutral จากขั้ว N ทางด้านไฟออกของ Sensor ไปยังขั้ว N ของหลอดไฟดังรูปตัวอย่างวงจรนี้ครับ ลักษณะการเดินสายนะครับเราก็จะเดินสายลายในเส้นสีน้ำตาลเข้าที่ขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของ Sensor ครับ และต่อสาย neutral นะครับเข้าที่ขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของ Sensor ครับ ส่วนสายลายทางด้านไฟออกนะครับก็จะต่อสายออกจากขั้ว A ของ Sensor ไปยังขั้ว L ของหลอดไฟครับ ถ้าเพื่อนๆมีหลอดไฟมากกว่าหนึ่งหลอดนะครับก็ให้ต่อสายลายจากจุดต่อสายลายไปยังขั้ว L ของหลอดไฟหลอดที่สองดังตัวอย่างครับ ส่วนสาย neutral นะครับก็จะต่อสายจากขั้ว N ทางด้านไฟออกของ Sensor ไปยังขั้ว N ของหลอดไฟครับ เมื่อ Sensor ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับก็จะจ่ายไฟให้หลอดไฟหลอดไฟจึงสว่างครับ โดยหลอดไฟก็จะสว่างเท่าที่เวลาที่เพื่อนๆปรับตั้งค่าไว้ที่ปุ่ม Time ของ Sensor ครับ และเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวในระยะการตรวจจับของ Sensor นะครับหลอดไฟก็จะดับเองอัตโนมัติครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับหลอดไฟก็จะสว่างสิบวินาทีก่อนที่จะดับครับ และเมื่อ Sensor ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้นะครับก็จะเชื่อมต่อวงจรเพื่อจ่ายไฟให้หลอดไฟหลอดไฟจึงสว่างครับ และเมื่อถึงเวลาที่ตั้งไว้นะครับและไม่มีการเคลื่อนไหวในระยะการตรวจจับของ Sensor หลอดไฟก็จะดับเองอัตโนมัติครับ ตำแหน่งที่ติดตั้ง Sensor นะครับควรอยู่ห่างจากหลอดไฟประมาณหกสิบเซนติเมตรและควรติดตั้งให้ Sensor นั้นอยู่ห่างจากวัตถุที่ปลิวตามลมง่ายเช่นผ้าม่านหรือต้นไม้เป็นต้นครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานหลอดไฟอยู่แล้วนะครับแล้วต้องการติดตั้ง Motion Sensor แบบ สี่ สายเพื่อควบคุมหลอดไฟ เพื่อนๆจะต้องแก้ไขสายวงจรเดิมครับโดยเริ่มจากการปิดเบรกเกอร์ไฟฟ้าก่อนครับ เราจะแก้ไขสายลายและสาย neutral ที่เดินสายไปยังหลอดไฟนะครับ เมื่อติดตั้ง Motion Sensor ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะแก้ไขสายวงจร โดยจะต่อสายลายที่ออกจากสวิตช์มาเข้ากับขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของ Sensor ครับ และต่อสาย neutral นะครับมาเข้าที่ขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของ Sensor ครับ ส่วนสายลายและสาย neutral ของหลอดไฟนะครับ เราก็จะต่อสายลายเข้าที่ขั้ว A และต่อสาย neutral เข้าที่ขั้ว N ทางด้านไฟออกของ Sensor ครับ เวลาที่ใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็เปิดสวิตช์ไฟตัวนี้ไว้ครับ ไฟก็จะจ่ายให้ Sensor แต่ถ้าหากเพื่อนๆปิดสวิตช์ไฟตัวนี้นะครับ Sensor ก็จะไม่ทำงานครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.